แปลกเว้ย ปลาดุกรอบ โอ้ เอาบ่ได้นี่ นี่ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ค่อยๆ ดึงขึ้นมา โอ้ย อย่าหลุดก็แล้วกัน เหลืองเว้ยตัวนี้ เหลืองคักอีหลี จะเป็นคาบตอนกลางคืนเด้อนี่เด้อ เบิ่ง ฮะ สบายดีทุกคน สบายดียามแลงๆ ทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pheng Banna ทุกคน มื้อนี้เฮามาอยู่พี้เด้ พาทุกคนมาใส่เบ็ดอยู่ห้วยพี้เนาะ อยู่หน้าห้วยเฮาพี้แหละ น้ำบกหลายนะทุกคน เฮาถือเบ็ดมากะ อะไร 47 หลังนะ เฮายังบ่ได้ไปหาอยู่เบ็ดตัวน้ำท่วมในบึงนะ เฮาใส่จักเบิดแล้ว อันนี้ยังเหลือเท่านี้แหละ เดี๋ยวให้ใส่อีกเนาะ ขี้ตะเว็นก็สิตกดินเลยเด้อทุกคน ตัวเฮาใส่หว่างกี้นี่นะ แถวตะพังนั่นแหละ เฮาใส่เลาะลงมา แต่วันนี้เฮาสิมาใส่ขึ้นไปแถวหาดอันข้างภาคเบื้องนี้ สิค่ำเลย น้ำบกแฮงเลยเด้อทุกคน น้ำบึงน่ะยังบ่บกแฮงส่ำน้ำห้วย ส่วนเบ็ดอันเสียสี่ห้าหลังนะ เฮายังบ่ได้ไปกู้ไปหาเนาะ มือใหม่พู้นแหละ เฮามาใส่อยู่พี้ก่อน เพราะว่าเฮาไปตึกสะดุ้งวานนี่นะ เห็นมันพอกหลายเด้ เฮาย่างข้ามมานะบ่ได้เลิกปานใดเด้ เพียงหัวเข่า เฮาย่างแต่ภาคนั้นมาภาคนี้ เมื่อวานนี่มาตึกสะดุ้งนำปลาพอกกุบกับกุบกับกุบกับอยู่ ปลาเริ่มลงแล้วทุกคนเอ้ย แต่ว่าได้อันฝนมาแล้วน้ำห้วยขึ้นนี่ตายอีกแล้ว เบ็ดเฮาเสียไปเลย ใส่ในห้วยนี่ ปุ้น มารอบนี้เป็นหาดคักอีหลี แบบมันเซาะ น้ำเซาะขี้ดินขึ้นมาแต่ทางพื้นพุ้น มันมาคูนใส่แถวนี้แหละ ตะกี้นี่ยังบ่ได้เป็นหาดเลย ภูไม้ก็หลายแถวนี้ เต้า น้ำบกลงแฮงอีหลีเนาะ รอบนี้ โอ้ เฮาใส่ลงมาเลย เทิงพุ้นแหละ เลาะลงมา มายับลงมาไกลแล้วทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนเนาะ ตอนแลงเฮาจึงมาลุ้นนำกัน ว่ามันสิได้หรือสิมานเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้มาใส่ด้นเลยได้นี่ ໄປທຸກຄົນ ບາດນີ້ຄ່ຳແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະ ດຽວຊິພາໄປຢາມເນາະ. ອຸປະກອນເຮົາກໍມີຂອງກັບຂີ້ກະເດືອນ ກະປ໋ອງຂີ້ກະເດືອນເຮົານີ້ແຫຼະ. ຍາຍໄປກິນເຂົ້າ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ້າເພິ່ນເນາະ ຄັນເຮົາຖ້າເພິ່ນ ເພິ່ນກໍຊິໄປນຳ ເຮົາໄປຄົນດຽວເນາະ. ມາຮອດຫ້ວຍແລ້ວທຸກຄົນ ຕາຝັ່ງມັນຢາກສັ່ນເດ້ ມັນຢາກມືດໆເນາະ. ໂອ້ ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ ເລີຍ ໝາກໍຫອນເປັນຕາຢ້ານແທ້ນີ້. ໂອ້ ນຸ່ຍໆໆ ປາຫຍັງວະ ເລີຍ ເລີຍ ທາງສັ່ນ ປາຫຍັງນີ້ວະ. ໂອ້ ປາຄໍ່ ປາຄໍ່ ປາຕົວໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ຕົວໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ. ໂອ້ໂທ້ ປາ ໂອ້ຍ ຢ່າຫຼຸດກໍແລ້ວກັນ. ໂອ້ຍ ມັນໄປຍາກມາຍາກທຸກຄົນເອີຍ. ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ປາດໂທ້ ຕົວໃຫຍ່ອີ່ຫຼີຕົວນີ້. ໂອ້ ຕົວໃຫຍ່ເລີຍທຸກຄົນ ລາຍໆນີ້. ໂອ້ໂທ້ ເກືອບລົ້ມກີ້ນີ້ກະ ນີ້ ຕົວໃຫຍ່ເລີຍ ກີ້ນີ້ກໍເກືອບລົ້ມທຸກຄົນ. ປາດໂທ້ ໂອ້ ເກືອບຫຼູດເດ້ອັນນີ້ກະ. ເກາະເງືອກມັນ ເອີ ຕົວໃຫຍ່ເລີຍນະ. ມັນ ໂອ້ ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ ຂ້າມມາພາກອັນຫາດຊາຍເລີຍ. ໂອ້ ມັນຢາກມືດໆເດີ ເດືອນກະແຈ້ງແດ່. ອ້າວ ມັນກໍດີ້ນບາດດຽວ. ໂອ້ ຍັງບໍ່ໄປ ຍັງບໍ່ໄປ ມັນມີສະໝອຍຢູ່. ເດ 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 ໂອ້ ເດ ເດ ເກືອບຫຼຸດ ເກືອບຫຼຸດ. ນີ້ ພໍດີງາມເລີຍຕົວນີ້ກະ. ເຮີ້ຍ ດຽວຂໍອະນຸຍາດເອົາກ່ອນ. ຫຼັງທີສອງແລ້ວບັດນີ້. ໂອ້ ບໍ່ຖືກຫຼັງນີ້ ປາຊິວນ້ອຍຫຼາຍເດ້ ເລີຍບໍ່ຖືກ. ຮະ ມັນກັດກິນ. ນີ້ ດຽວຕາມກ່ອນ. ໂອ້ຍ ຫຼັງນະຕິດແລ້ວ ຕິດແລ້ວ ປາຫຍັງວະ? ໂອ້ โอ้ ปลาเก้งโตนี้ โอ้ ปลาปาก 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 โอ้ ใกล้ๆกันนี่ โอ้ นี่ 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 โตงามเลยปลาปากกะ โอ้ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาก่อน โอ้ ป๊าด โอ้ หลังนี่เปียกเว้ย คันเปียก คันเปียก หลังนี่ เอ้า โอ้ เปียกคักอีหลีเด้นี่ โอ้ ปลาหยังวะนี่ เอาเลยเลย โอ้ ใหญ่อีกแล้ว ใหญ่อีกแล้ว นี่ โตใหญ่กว่านี่ ป๊าด โตงามเลยนี่ ป๊าดโต ป๊าดโต ถืกดีแท้ในห้วยนี่ เอา ขออนุญาตเอาก่อน มา หลังต่อมา ใกล้ๆกันนี่แหละ ยังนิ่งแต่ร้อนบ่จักอันนี้ เบิ่ง ว้าว ปลาหยังนี่ทุกคน ปลาโตปลาขาวเหรอวะนี่ ป๊าดโตนี่ หนวดมัน หนวดมัน ป๊าดโต โตงามเลยนี่ ปลาขาวนี่ ปลาขาวบ่วะ เฮาก็บ่ฮู้คือกัน ป๊าดโต ป๊าดโต มา หลังในป่าทุกคนบัดนี้ โอ้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ทำงานอีกแล้ว ป๊าดโต มันหยังวะ ปลาหยังวะ เฮาบ่ได้ขึ้นอันนั้นนะป่านี่ บ่ได้ขึ้นตะพังนะ ย่านตก กี้นี่เกือบตกย้อน โอ้ ปลาดุก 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 ปลาดุกนี่ โอ้ย ปลาดุก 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 โอ้ ปลาดุกขี้โพ ปลาดุกขี้โพ นี่ ดิ โตงามเลย นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาก่อน เฮาเลาะลงมาลุ่มเลยเด้อทุกคน เบ็ดเฮาใกล้สิเบิดแล้วเนาะ เพราะว่ายังอีกบ่หลายเนาะ หมานอันนี้ทุกคน มื้อนี้ ป๊าด หัวใจนี่จนบ่ย่านหยังเลย น้ำเลิกๆก็ได้ ลุยเลย เปียกเบิดแถวแอวนี่ <laughs> ไปลุ้นกันต่อทุกคน ปลาอีหยังเนาะ โอ้ ปลาดุก ปลาดุก บ่ใหญ่เว้ย ปลาดุกแถวห้วยนี่ เด้ อ๋อ นี่ เหลืองเว้ยตัวนี้ เหลืองคักอีหลี แอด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 เนาะ นี่ พอดีงาม พอดีงาม ปลาดุก นี่ ทุกคน โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเอาก่อน ย่างข้ามน้ำอยู่ทุกคน มืด โอ้ ปลาเต้น โอ้ โต ค่อยย่างนะ ย่านมันขี้หินพู้น มันเป็นผักแถวนี้ น้ำมันไหลแฮงไงนี่ ปลามันก็ขึ้นมา โอ้ ปลาตัวหลังนะ ปลาอีหยังกินวะ ฟาดอยู่เทิงคันพี้ทุกคนเอ้ย นี่ โอ้ ทรงสิตัวใหญ่เด้ปลานี่ มา ตามก่อน ใกล้สิเบิดแล้วเด้ นี่อีกบ่หลายหลังเด้ เบ็ดเฮาย้อมหัวสีเหลือง ย้อมสีไม้เด้ อู้ ຕຶກໆໆຢູ່ທຸກຄົນ. ປາອີ່ຫຍັງວະ? ໂອ້ ຄັນຈົນປີນ. ໂອ້ ປາຫຍັງເນາະ? ໂອ້ ປາຄໍ່ ປາຄໍ່ນີ້ ມັນບໍ່ຕີງປານໃດນີ້. ໂອ້ ຍັງຖືກແຕ່ປາຄໍ່ຫຼາຍແທ້ນີ້. ນີ້ ໂຕງາມເລີຍ. ນີ້ເອົາກ່ອນເດີ. ມາທຸກຄົນ ຫຼັງກໍໄຜ່ ບໍ່ຖືກ ຫຼັງກໍໄຜ່ນີ້. ປາ ໂຕປາຊິວແຮງຫຼາຍແທ້ນີ້. ເບິ່ງດູ ປາໂທ້ ປາຊິວນ້ອຍຫຼາຍອີ່ຫຼີເດ້ຜູ້ ເປັນແຜ່ນຢູ່. ບໍ່ຖືກຫຼັງນີ້ເດ້ ຫຼັງນີ້ ເບິ່ງຫຼັງນີ້. ໂອ້ ປາດຸກ ປາດຸກ ຫຼັງນີ້ປາດຸກ ປາດຸກ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ໄມ້ຊິທາງຕາ. ໂອ້ ນີ້ ນີ້ ໂອ້ຍ ຄ່ອຍໆ ຍິງຂຶ້ນ. ໂອ້ ປາດຸກ ດີໆ. ໂອ້ ປາດຸກຄືບໍ່ໃຫຍ່ວະ. ອ້າວ ໄປຊ້ຳ. ໂອ້ຍ ຕາຍ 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 ເສຍດາຍເດ້. ດຽວຕາມກ່ອນ ຍັງອີກສອງສາມຫຼັງກໍເບິດເນາະ. ໂອ້ ຫຼັງຈົນປີນຫຼັງນີ້. ຖືກບໍ່ວະ? ຖືກບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ປາເດີ ຢ່າໄປເດີ ຄັນຖືກກະ. ໂອ້ ຖືກອີກແລ້ວນີ້ ນີ້ ປາຄໍ່ ປາຄໍ່ ຢ່າຫຼຸດໄປໄດ໋. ໂອ້ ໂຕງາມເດ້ນີ້. ດຽວຂໍອະນຸຍາດເອົາກ່ອນ. ຖືກບໍ່ວະ? ເລີຍ ປາຍັງໄດ້ແຮງດຶງນ້ອງນີ້ນ້ອງນີ້. ໂອ້ ຖືກ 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 ຖືກ. ປາດຸກອີກແລ້ວ ປາດຸກໂຕໄປຂອງເຮົາຫັ້ນແຫຼະ ໂຕໄປບາງຫັ້ນຫັ້ນແຫຼະ. ມັນຫຼາຍໂຕ ສ່ຽວມັນ ສ່ຽວມັນ. ເອີ ໂອ້ຍ ບໍ່ໃຫ້ໄປແລ້ວບາດນີ້. ເດ້ໆ ມີໂຕສ່ຳກັນເບິດປາດຸກນີ້. ເດ້ ດຽວຂໍອະນຸຍາດເອົາກ່ອນເດີ. ໂອ້ຍ ພຽງອັນນີ້ມັນໃຫຍ່ທຸກຄົນ ເບິ່ງດູຜູ້. ປາໂທ້ ຫອຍສາລີລຸ້ນໃດອັນນີ້. ປາໂທ້ ເໝືອນພັນປີພຸ້ນນີ້. ສ່ຳເຂົ້າປັ້ນຂະນ້ອຍເລີຍ ຜູ້ ມຶງດູກົ້ນມັນນະ. ປາໂທ້ ພຽງໂຕໃຫຍ່ແທ້ອັນນີ້. ຫອຍພຽງກະກະດໍແທ້ອັນນີ້. ໝານ ໝານ ໝານ. ໂອ້ ຍາມແລ້ວຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ. ເມື່ອຍກໍເມື່ອຍ ມັນປີນຕະຜອກຕະພັງເນາະ. ປາໂທ້ ເຮົາຍາມຂຶ້ນມາຍັງຖືກຫ້າຫົກໂຕພຸ້ນໃດ໋ ປາຄໍ່ປາດຸກເນາະ. ປາໂທ້ ມື້ນີ້ຖືກດີອີ່ຫຼີທຸກຄົນເອີຍ ຍອມຮັບເລີຍ ມື້ນີ້ຖືວ່າຈັ່ງຊີ້ເລີຍ ຢ້ຽມເລີຍທຸກຄົນ. ສຽວສັນຫຼັງນີ້ກໍປານນັ້ນ <laughs> ເພາະເຮົາຍ່າງໄປແຖວວັງນະ ເຮົາສຽວ. ດຽວມາເບິ່ງຜົນງານທຸກຄົນ. ມາ ຊິຖອກໃຫ້ເບິ່ງເລີຍມື້ນີ້ ແບບຈະໆເລີຍທຸກຄົນເອີຍ.
โห มึงดูหัวมันนี่นะ มันแลเติบได้นี่ ปาดโธ่ หอยก็ได้ ปานไป บืนไป นี่ อันนี้จะเป็นคาบตอนกลางคืนเด้อนี่เด้อ เบิ่ง หนึ่ง นี่ สอง สาม นี่ สี่ นี่ อันนี้จักปลาหยังเฮาก็บ่ฮู้ได้อันนี้ จักปลาขาวหรือว่าปลาหยังเฮาก็บ่จักดอก สี่แล้ว หาปลาตัวนี้ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 หอยบ่นับ เอาสองหน่วย นี่หอยนี่ 19 แล้วกะ 20 นี่ 21 โตทุกคนนี่ นี่ 21 ทั้งตัวนี้นี่ ใส่มือละ โอ้ย เสียวเด้ โอ้ย ใจหายเบิดเลย เบิ่งมา นี่ 21 ทุกคนนี่ เอ้า ไปพ้อกันมื้ออื่นทุกคน มาลุ้นนำกันอีกมื้ออื่นเนาะ มื้อนี้ถือว่า ป๊าดโธ่ ทั้งเสียวทั้งได้ <laughs> ย่างแถววังก็ระแวง ระหวาดระแวง ทุกคน ไปคนเดียว ตะพังแล้วก็น้ำมันเลิกนะ ไปพ้อกันมื้ออื่นทุกคน เมือก่อนบัดนี้ 9 โมงแล้ว ดีใจ สบายดีตอนเช้าทุกคน สบายดีตอนมันมืดเลยเนาะ เพราะว่ามาแต่เช้านะ มื้อนี้มาแต่ 4 โมงพุ้นนะ เขาเจ้าก็มาหาตึกสะดุ้งแต่ 2-3 โมงพุ้นแหละ เจ้าลงบึงพุ้นแหละ เฮาก็สิไปกู้เบ็ดเนาะ ไป โอ้ โอ้ หลังจุดปีน หลังที่สองนี่ ปลาหยังวะ โอ้ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ โอ้ย นี่ ปลายังมืดอยู่เด้นี่นะ ตัวงามเลยนี่ ปลาตัว ແມ່ນ ເຮົາກໍຖືກແຕ່ຄືນນີ້ ອັນດຽວເອົາກ່ອນ. ກຳລັງແຈ້ງນະ ຫຼັງນັ້ນກໍໄຜ່ ໃກ້ໆກໍໄຜ່ນີ້ແຫຼະ ໄຕ່ໄຜ່ເງືອງ ເຂົາຊິວ່າເຮົາເລີອີກແລ້ວ. <laughs> ໂອ້ ດຶງອີກແລ້ວນີ້ ດຶງອີກແລ້ວນະ. ລີ້ນກໍຈະພັນກັນທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ ປາຄໍ່ ປາຄໍ່ ໂອ້ ຢູ່ ໂອ້ ນີ້ຖືກແຕ່ປາຄໍ່ເດ້ທຸກຄົນ ເດ້. ດຽວຂໍອະນຸຍາດເອົາກ່ອນ ໂຕງາມເລີຍເດ້ ນີ້. ໂອ້ ຫຼັງນັ້ນແລ່ນແຕ່ໄກເລີຍທຸກຄົນ. ປາຫຍັງເດ້ນະ ປາເດີ ສາຍຈົນຈຽວໄປເດ້. ໂອ້ ໄກ່ກໍຮ້ອງສະໜັ່ນຫວັ່ນໄຫວຢູ່. ໂອ້ ປາຂະແຍງ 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 ນີ້ ແອດ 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 ນີ້ ໂຕງາມທຸກຄົນ ເດ້. ອະນຸຍາດເອົາກ່ອນ <laughs> ນີ້ເດ້ ຫຼັງນະຖືກອີກແລ້ວ. ປາຫຍັງເດ້ໂຕນີ້? ໂອ້ຍ ປາຄໍ່ນ້ອຍເດ້. ຟ້າກຳລັງເລີ່ມແຈ້ງອອກ ແຈ້ງອອກເລີຍເດ້. ນີ້ ນີ້ ໂຕບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດເດ້. <coughs> ປາຂະແຍງເຮັດມືແຫຼະທຸກຄົນ ເຮັດມືເບື້ອງຂວາເຮົານີ້ ແລ່ນຂຶ້ນຂີ້ແຮ່ປວດຈິ້ວໆ. ເຮົາກໍຍາມຂຶ້ນມາອັນແຖວເທິງ ເຮົາກໍຍ່າງຂຶ້ນມາ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງຊ້ຳ. ປາຫຍັງນະ ແນມມາແຕ່ໄກເຫັນແຕ່ຫຼັງມັນ ຈັກປາອີ່ສັງໃດ. ໂອ້ ປາຕອງອີກແລ້ວ. ໂອ້ ນີ້ ໂຕແບບເຮົາໄດ້ເມື່ອຄືນນີ້ເລີຍນີ້. ປາໂຕ ຈຸບຈຽວບໍ່ໄດ້ນີ້. ນີ້ ປາຕອງ ປາຕອງ. ໂອ້ ປາຕອງໃນຫ້ວຍຫຼາຍທຸກຄົນ ຖືກແຕ່ຄືນນີ້ພຸ້ນເດ. ໂອ້ ຖືກບ່ອນຮິມຕາມັນເລີຍເດ້. ດຽວເອົາກ່ອນເດີ. ເບິ່ງໃຫ້ເບິ່ງຄັກໆ ເດ້ ປາຕອງ. ໂອ້ ຫຼັງໃກ້ໆກັນທຸກຄົນ ດຶງຍຸຍໆໆຢູ່ເລີຍນີ້. ໂອ້ ປາອີ່ສັງນີ້ ປາໂຕ ມັນຄືມາຕິດດີແທ້ນີ້. ໂອ້ ປາຄໍ່ໃຫຍ່ ປາຄໍ່ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ເຕີບນີ້ ເກືອບໄປ ເກືອບໄປ. ນີ້ ປາໂຕ ໂຕໃຫຍ່ຢູ່ເດ້ນີ້. ໝານ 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 ດຽວຂໍອະນຸຍາດເອົາກ່ອນ.
ขึ้นมาฮอดวังใหญ่เลยทุกคน บ่เห็นถืกเห็นหยังเลย โอ้ หลังนั้นแนมแต่ไกลเลยพู้น เด้ บ่อนเฮาใส่มื้อวานนี่แหละ ภาคนะ คนละภาคเนาะ โอ้ ปลาหยังอะนะ ปาโธ่ ปลาหยังอะนะ เห็นแต่หลังมันทุกคน โอ้ย เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน ปาโธ่ ปลาหยังวะ ปลาติดตับเลย ปลาปากบ่จักอะนะ ปลาในบ่ ปาโธ่ ปลาในบ่หรือปลาหยัง เห็นแต่หัว ยังเห็นแต่หัวอันนี้ โอ้ย ปลาค่อ ปลาค่อ สายมันเจียวทุกคนหั่นเด้ สายมันเจียวจนจ่อเลย โอ้ย ก็เดียวปลาหยัง ยุ่ยๆ อยู่ เด้ เด้ จนเหลืองเบิดปลาค่อก็ได้ มันถืกแต่คืนนี่ผู้ไปจักอันนี้ ขออนุญาตเอาก่อน เดี๋ยวไปยามหลังมันต่อ หลังคือเปียกแท้นี่ ป๊าดโธ่ เมื่อคืนนี่ก็ถืกได้หลังนี่ แต่เฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ตัวบักใหญ่หนึ่งเด้ โอ้ โอ้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ค่อยๆ ดึงขึ้นมา ยังสิบ่ได้มัน โอ้ นี่ ตัวงามอีกแล้ว อ๋อ ตัวเหลืองตัวนี้ ปลาค่อเหลือง นี่ เดี๋ยวเอาก็เด้อ เด้ ว่ากินลงเลิกเลยตัวนี้ อยู่คอมันผู้ใด คาคอเลย คาอยู่ลิ้นมันผู้ ปลดยากเด้ ได้แล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปยามหลังต่อไป นี่เด้ ถืกอีกแล้ว โอ้ ปลาดุก ปลาดุก เมื่อคืนนี่หลังนี่บ่ได้ถืกเด้ทุกคน ตัวใหญ่บ่เด้ โอ้ บ่ใหญ่ปานใดเด้ แปลกเว้ย ปลาดุกรอบนี้บ่ใหญ่ทุกคนเอ้ย อยากส่ำกันเบิด นี่ ลูกมันบ่จัก <coughs> ແມ່ນອີ່ຫຼີນີ້ເດ້ ໝານ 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 ອັນເດ້ ບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ ພໍດີງາມ ພໍດີປົ່ນ. ດຽວຂໍອະນຸຍາດເອົາກ່ອນ. ຕະພັງກໍຊັນໆເດ້ທຸກຄົນ ຄັນເຮົາລົ້ມລົງໄປນີ້ຖືວ່າເຈັບໜັກເລີຍ. ຖືກເລີຍເດ້ຫະ ປາຄໍ່ນ້ອຍ. ເມື່ອຄືນນີ້ຫຼັງນີ້ບໍ່ຖືກເດ້. ຫຼັງໃສ່ຂຽດຮະ ພວງຫຼອງຢູ່ ຂຽດນີ້ບໍ່ຢາກກິນທຸກຄົນເອີຍ. ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ ເດ້ ເກາະແຖວສົ້ນແຖວຫຍັງມັນໄດ໋ ຫັ້ນເດ. ດຽວຂໍອະນຸຍາດເອົາກ່ອນເດີ. ໂອ້ ຖືກອີກແລ້ວຫຼັງນະກະ. ໂອ້ ລຽນຕິດເລີຍນີ້ ແຖວນີ້ກະ. ອ້າ ໂຕນີ້ຄືກິນໂຕໃຫຍ່ແທ້ນີ້. ອ້າໂທ້ ໃຫຍ່ດີເດ້ນີ້. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ ໂອ້ ປາດໂທ້ ໂອ້ ໂອ້ ບັກຫຼາຍໃຫຍ່ ເກືອບຂາດແລ້ວ. ນີ້ ຂຶ້ນເທິງ ຂຶ້ນເທິງ. ເອົາ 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 ໂອ້ຍ ເກືອບໄປນີ້. ໂອ້ຍ ໝານ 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 ໃສ່ຂອງກ່ອນເດີ.
ໜ້າ ສະຫວັດດີ
ບໍ່ນະນີ້ ໜ້າບໍ່ໝອນນີ້ທຸກຄົນ. ປ້າ ໄດ້ຫຼາຍອີກຄືເກົ່າມື້ນີ້ກະ. ນີ້ ໄປເດີ
ນີ້ໃສ່ປາຂາວ ເອີ ປາຂາວນ້ອຍ. ຮະ ປາຂາວນ້ອຍ.
ນີ້
ຊ່ຳນີ້ບໍ່ ມຶງໄດ້ຄືນນີ້
ໃຫຍ່ກວ່ານີ້
ຫຼາຍເນາະ.
ໄດ້ຢູ່ຫວ່າງ 10 ປາຍທຸກຄົນ 10 ປາຍໂຕ 14 15 ນີ້ແຫຼະ. ປ້າໂຕ ນຳເບັດຈົນເມື່ອຍທຸກຄົນເອີຍ ພິລຶກຫົວໃຈເນາະ ສະໝອງນີ້ໄປພຸ້ນແຫຼະ ລືມເບິດ ໃກ້ໆນັ້ນກໍກັນກໍບໍ່ເຫັນເນາະ. ຄລິບເຮົາກໍຊິມີປະມານນີ້ທຸກຄົນ ໄວ້ພໍ້ກັນອັນຄລິບໜ້າທຸກຄົນ. ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມເນາະ ບາຍບາຍ.